สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เดี๋ยวเอาจริงๆแล้วครับดีๆนะดีๆเอ้าลงมาทะเลทรายเหรอโทรบอกพี่โซฟี่เลย
เดี๋ยวบานทะเลทรายนะ โอเค
โอเค ซ้อมก่อนซ้อมก่อน ไม่ดูผมดูผมดูผมเดี๋ยวผมเป็นดังนินจาให้ดู ดูนะ
You freaking sexy you make me crazy 'cause I be your lady เธอทำให้ฉันหลงเธอไม่คุยไม่พูดไม่ baby ใจของฉันมันเลือกจะพอมันเธอนั้นบอกไม่เคยจะไปไหนในบางเวลาที่ฉันไม่คุยมันทำให้ฉันก็มีความสุขเรื่องที่เราได้คุยประจำมันทำให้ยิ้มให้หุบตอนที่เราได้เจอกับเธอมันทำให้ฉัน
นั่นห้ามไปยังนะครับเขามองไม่เห็นนะ
ตัวเองเสมอแต่ฉันนั้นชอบก็ไปให้สุดบางเวลานะฉันแค่อยากจะหยุดมันเอาไว้อยากจะอ่านจิตใจของเธอว่าเธออยากอยู่กับเราไหม
บอโผล่อาทิตย์ ไม่โผล่ไม่โผล่ไม่โผล่ เฮ้ย เกือบเกือบเกือบ ไม่เดี๋ยวเอาแทนคนดูให้
You are my boo and I am your boo. Look into my eyes เธอก็รู้ฉันเขินเธอแต่จากนี้ไม่รู้ยังไงต่อฉันควรพักหรือว่าควรไปต่อแต่สุดท้ายฉันยังคงไปต่อเรื่องแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอกแค่ฉันเคยชัด
ไม่แจ้งเข้า
เธอฉันเคยชัดที เธอฉันเคย
นี่แล้วผมว่างเปิดเพลงด้วยประเด็นอะ
เห็นไหมเขากลัวพี่เดียบอกเลย
ไม่เดี๋ยวนะมีแค่นี้เหรอที่เราสู้ด้วยอยู่เนี่ย
อ๋อดีๆละดูนะครับ
เหลือ9 นาทีแล้วนะ
พี่เจเนซิสโคตรเยอะนะ
ทางไหน
พี่แต่ห้าพยัคฆ์
พี่ขวา
ห้าพยัคฆ์เขาน้อยนะถ้าจะเอาคุ้มอยู่นะพี่จริงๆนะ
ไม่รอเขา
ปล่อยเลย
ไม่หมายถึงว่าแบบถ้าจะเอานะพี่
เราเล่นได้
กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคุณมะ
ไม่เจเนซิสมา ตีไปเราเพลงเศร้าไปได้ครับ นี่ต้องเพลงนี้เปลี่ยนเพลงแล้วเปลี่ยนเพลงกันแล้ว
80% เหรอ
ครับ
80
เข้าเลยชนเลยชนเลยต้องชนก่อน
ชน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 เจนกัน
รอ
พี่หม่องเอานะ
เขาอยู่ต่ำกว่า
พี่ผมนะเอานะ
เข้าด่วนเข้าด่วนเอาเลยเขาอยู่ต่ำกว่าเข้าให้หมด
เหนือ สวยตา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 ย
ไปไป นั่นหมัดกูไซตามะด้วย
พี่เป้าชูมาหน่อย
ตายปะ อย่าโดนอย่าโดน
ปั๊มด้วยมา ง่ายกูเลย นั่นแล้วกูหลบแบบเป็นสเต็ป ปล่อยพี่หมอง
ตาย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 
พี่หมองตีที
พี่โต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 ไปเล่นในวงเลยเดี๋ยวผมเอาเองเอาเหนือเอง เดี๋ยวไป
ไปพี่หมองได้อยู่ ตายไป มาดิสัตว์ ไม่ไหวละ
มีคนจกนะมีคนจกนะ
ไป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 เลยพี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นมาดิ
ไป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  พี่เจ
ไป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 
พี่ปล่อยฮะ
ว้าวสุด ว้าวสุด ว้าวสุดว่ะ นั่น เฮ้ยเฮ้ยมีแต่พุ่งอีกสวยฟังนะครับฟังเลยเสียงเนี่ย หาฟังยากล่ะ ตายหนึ่ง
หาคนประกบอย่างนี้
มาดิ ไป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 พี่
เอาให้หมดก่อนค่อยจุ่มไอ้หมดก่อนค่อยจุ่มก็ได้ได้อยู่มีตัวชุบมีตัวชุบ พี่โตมานี่พี่โตมานี่พุ่งมาทางพี่ทางนี้ทางนี้
อุ้ยแม่นว่ะ
เฮ้ย ไม่ใส่หน้ากากต่อหน้ากู
เล่นหน่อยเล่นหน่อยเล่นหน่อย
เหนือกำลังไปเหนือกำลังไปแป๊บนึงเหนือกำลังไป
พี่อะไรผมไหมพี่ไปมันป่าให้หน่อย
โอเค
กูชอบด้วยดิมึงสวนกูสิมึงสวยกูสิมึงสวยกูสิมึงสวยกูวะ พี่หม่อมรอ ติดผมไม่ได้ผมเองผมก็ได้ ว้ายสวยมีอีกพี่หม่อมสองสามคนเดี๋ยวเองเอานะเอานะ พี่หม่อมตี ปล่อยไปไปไปคนนี้ปล่อยไปไปพี่เวคนนี้
ต้องตามไป
ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ชุบก่อน
พี่หมอเอาหลังนะ
ชุบได้ชุบ ยากแล้วอ่ะ
ไม่ยากหรอกพี่ฟัง เป็นพระเอกในหัวใจเธอตายหนึ่ง
ชุบได้ชุบนะชุบได้ชุบก่อนนะ
ไม่มีแล้วชุบไม่มีแล้ว สวยน้อง
มึงลุก
เอ้า
ถีบก็ตาย ไอ้เหี้ยยืนหนึ่งว่ะพี่ เว้ย
อย่าพูดมาอย่าพูดมา
ไม่เรายืนหนึ่งด้วยเรายืนหนึ่งพี่มอง
โอ้ยเหงาผมเหงา พี่น้อย เฮ้ยเราได้แล้วใช่ปะได้แล้วใช่ปะได้แล้ว หมดแล้วหมดแล้ว
ดู
กำลังมาช่วยดูเลย
นี่ ผมง้อคนดูแล้วกันถือว่าเป็นการง้อคนดูแล้วกัน แค่นั้นแหละ ถือว่าเป็นการง้อแล้วกัน ถือว่าเป็นการง้อคนดูนะหายงอนนะ นี่ง้อเละ จำไม่รี ถือว่าเป็นการง้อแล้วกัน มากกว่า5ครับมากกว่าอยู่แล้วครับมีไม่อยู่แล้ว
เหนือฝากดูด้วยดูซ้ายดูขวา
หมดแล้วพี่
ระวัง
เคลียร์เลยนี่เคลียร์
ประมาท
น่าจะได้แล้วพี่สลิป
เอ้ยคุณถามว่าอะไรพี่ บอกเขาไปโหดเพราะอะไร ไอ้พูดจริงเหรอพี่เลีย เก่งมากหมองนั่น ผมพี่ละ ผมพี่เอง มันคงไม่มีชื่อผมอยู่แล้ว ไม่มันไม่มีชื่อผมอยู่แล้วใน list รายชื่ออ่ะ มันไม่มีผมอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอกเข้าใจละเข้าใจ มันไม่มีผมอยู่แล้วครับขอบคุณสำหรับปิดครับพี่ขอบคุณครับ มองแบกแต่กูต่อยไม่หยุด ไม่เคยเห็นความดี ไปก็ได้ครับไม่เป็นไร ไม่เห็นความดีผมหรอก
เหมือนกัน
อะไรครับอะไรครับอะไร เอ้ยส่งใครบินอ่ะ นั่น ไม่ใจแล้วไม่มีผมแล้ว จริงจริงครับพี่หมองเก่งแล้วมันไม่มีผมหรอก
ตกหล่นตกหล่น
ใช่ เพิ่งส่งเมื่อกี้ ครับผม
ไม่มีผมอยู่แล้วพี่หมองพี่เก่งพี่เก่งละมันไม่มีผมหรอกไฟเนี่ย
จริง
เดี๋ยวไม่มีผมในไฟล่าน
ไม่คือจริงเราสองคนคือแบบ
ไม่มันไม่มีผมมันไม่มีผมพี่มีแต่พี่ไม่มันไม่มีผมหรอกมันไม่มีผมหรอก ไม่มีผมพี่มีแต่พี่แหละผมไม่มีผมหรอกไปเนี่ย ไปจ้ะนะจ้ะละ กลับจ้ะกลับเลยกลับเลย พี่หมองกลับพี่ ไม่ไปก็ได้ ไปแล้วคุณดูเจอครับเจอกันเจอกันเจอกันไม่เจอกันครับเจอกัน